เจ้าตัวนี้มันทำไม่ได้นะครับผมเออแล้วก็ ข้อที่สามข้อเสียเลยก็คือ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ผมคือรับไม่ได้เลยคือผมต้องขายก็คือ สวัสดีครับ รีวิวก่อนขายวันนี้ฮะเราจะมาขายนะฮะทรัพย์สินนะของผมเองนะครับผมนะฮะที่แบบว่า เอ่อเอามาใช้งานจริงนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราก็เลยต้องขายนะครับผมก็คือเจ้านี่ครับ ROG Phone สาม นะครับผมอ๋อไม่รู้เห็นว่านะ นะฮะ ROG Phone สาม ก็คือเป็น เรียกว่าเป็นโทรศัพท์มือถืออ่าอันดับหนึ่งที่หลายๆคน อยากได้ในการใช้ในการเล่นเกมนะครับผมซึ่งจะมารีวิวจริงๆเอ่อเรื่องสเปคอะไรเนี่ยผมจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดอะไรเขาเอ้ยหนักมากนะครับผมเพราะว่ามันสามารถหาดูได้ทั่วไปแต่จะรีวิวจาก feel ความรู้สึกการใช้งานจริงเป็นไกด์สำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อเครื่องนี้แล้วคือมันเหมาะกับเราไหมนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยใช้มาประมาณสาม สามเดือนประมาณนี้นะก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับผมผมเลยขายนะครับผมนะฮะก็ สภาพเครื่องเนี่ยเอ่อต้องบอกก่อนว่ามันกริ้งมากนะเดี๋ยวผมจะเอ่อใครอยากจะซื้อไงเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูนะฮะมันค่อนข้างกิ้งนะฮะก็คือถ้าเต็มร้อยผมก็ให้เก้าสิบเก้านะฮะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นค่าที่ฝุ่นเกาะแล้วกันนะครับผมถือว่าเช็ดออกไม่หมดนะฮะกล่องนะฮะเป็น เจ้าตัวนี้เป็น ROG Phone สาม เป็นเครื่องหิ้วจากจีนนะฮะก็จะเป็น Senten เอ้ย Tencent นะครับผมก็คือ เนี่ยฮะกล่องจะเป็นกล่องนี้นะฮะถ้าเกิดใครรู้ว่าเครื่องหิ้วหิ้วคือเป็นรุ่นแรกเลยที่ออกมาบางอันหนึ่งของ ROG Phone สาม นะฮะแล้วก็มันก็จะผลิตแรม global มานะฮะแล้วก็มาที่ศูนย์ไทยก็ราคาก็จะแล้วแต่กันแตกต่างกันไปแต่สเปคเนี่ยเป็นสเปคสูงนะฮะสูงสุดเลยก็คือเป็นเอ่อ ROG Phone สาม ใช้ ซี พี ยู Snapdragon แปดหกห้า Plus นะครับผม แรม สิบสอง นะฮะ ROM ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบหก ก็คือ ROM มันจะมีตัวตัวที่ ROM ใหญ่กว่านี้นะ ซึ่งจริงๆแค่ สองร้อยห้าสิบหก นี่มันก็คือเกินเกินความจำเป็นแล้วนะครับผมเออนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครได้อยากแต่จริงๆผมว่ามันมันกำลังดีอะสเปคเนี้ยผมก็เลยเลือกที่จะซื้อมานะฮะ ก็อย่างที่คาดคิดนะ ROG Phone สาม นะฮะ เดี๋ยวเอ่อว่า เออเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนได้ไหมว่า บอกเป็นข้อๆไปนะ ขอบอกข้อเสียของมันก่อนแล้วกันนะฮะ ข้อเสียจริงๆเลยจริงๆข้อเสียข้อแรกนะที่ผมยกให้แบบ ให้ให้เจ้านี้ก็คือเรื่องของระบบการปฏิบัติงานคือ Android ใช่ไหมจริงๆมันไม่อาจจะไม่ใช่ข้อเสียนะแต่มันสำหรับตัวผมซึ่งผมเป็นคนที่ใช้ iOS ตั้งแต่ iPhone เจ็ด iPhone สี่ เอส iPhone ห้า เออผมใช้ตั้งแต่ iPhone ห้า เอส เออ iPhone ห้า เอส แล้วก็มามีตังอยากเอ่อซื้อ iPhone เจ็ด Plus เออแล้วก็แบบมีตังเหลือตอนนั้นชอบ body iPhone สี่ เอส แล้วไม่มีตังเราไปซื้อกลับมาใช้เล่นนะก็คือ จะอยู่กับเอ่ออุปกรณ์ของ iOS เนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะก็เลยชินแล้วคืออยากลองเปิดใจให้ตัวเองลองเอ่อใช้ Android จริงจังมั่งก็เลยไปหยิบเจ้าตัวนี้มาซึ่ง feel การใช้งานอ่ะบอกตรงว่า ใช้งานไปประมาณเกือบสามเดือนก็คือรู้สึกว่ายังคิดถึง iOS ตัดขาดจาก iOS ไม่ได้ นะฮะผมก็ ก็ขาย iPhone สิบเอ็ด ไปนะครับสุดท้ายก็ต้องไปกด iPhone สิบสอง มานะผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะครับผมก็ก็คือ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 ชินอะเอองี้ดีกว่าคืออาจถ้าคนที่ชินจาก Android เงี้ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาเหมือนผมนะฮะแต่ผมยกให้เป็นข้อเสียสำหรับผมคือระบบปฏิบัติการ Android ผมมองว่ามันไม่ไม่ผมไม่ชำนาญเหมือน iOS นะฮะผมอาจจะเป็นผมปรับตัวไม่ได้ด้วยก็ได้นะฮะเออนะครับผมแล้วแล้วก็ข้อต่อไป เป็นโทรศัพท์ Android ที่ราคาสูงนะฮะสำหรับเจ้า ROG Phone สาม แต่ว่า มันมีข้อหนึ่งที่เอ่อ ROG Phone สาม ทำไม่ได้ก็คือเขาไม่กันน้ำนะครับผมไม่เหมือน iPhone iPhone จะกันน้ำเกือบทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่ iPhone เจ็ด Plus ขึ้นมานี่คือกันน้ำกันหมดแล้วแต่เจ้าตัวนี้ยังไม่กันน้ำ ROG Phone สาม อาจจะเป็นเพราะว่ามันใช้ระบายความร้อนด้วยนะฮะมันก็เลยไม่กันน้ำเหมือน เอ่อ iPhone นะครับผมอาจจะกันน้ำไม่ได้ค่ะแต่นี่ระบายความร้อนซึ่งผมเนี่ยแม่งตรงเนี้ย เอ่ออาจจะไม่เหมาะกับผมเพราะว่าผมเป็นคนแต่เครื่องนี้ไม่เคยโดนน้ำนะแต่บอกว่าผมเป็นคนซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยเออผมก็เลยอยากได้ที่กันน้ำนะครับแบบกันน้ำได้ซึ่งตัวเนี้ยแต่ถามว่าน้ำโดนนิดหน่อยได้มันไม่เป็นไรอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเอาไปจุ่มน้ำแบบ iPhone อย่างเงี้ยแบบผมเล่น iPhone ร้อนเงี้ยผมจะเอาไปจุ่มน้ำนึกออกไหมเออเหมือนแบบระบายความร้อนด้วยระบบน้ำเหมือนของคอมพิวเตอร์อ่ะเออ iPhone มันมันได้ไงมันไม่มีปัญหานะครับผมแต่เจ้าตัวนี้มันทำไม่ได้นะครับผมเออแล้วก็ ข้อที่สามข้อเสียเลยก็คือ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ผมคือรับไม่ได้เลยคือผมต้องขายก็คือมันหนักซึ่งผมเนี่ยเป็นคนสูงอ่ะร้อยหกสิบแล้วก็หนักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ แล้วแต่จังหวะช่วงของชีวิตนะครับผมจะหนักประมาณนี้ซึ่งผมเป็นคนมือเล็กนะฮะแล้วคือมาจับเครื่องหนักๆเงี้ยเวลาจับเล่นเกมอ่ะมันไม่มีปัญหาเว้ยแต่เวลาผมคอวิดีโอเนี่ยเงี้ยผมจะ ชอบจับมือเดียวเงี้ยมันถือนานมันเมื่อยนะครับผมแล้วก็ ดูอะไรเงี้ยตอนคืนเงี้ยเรานอนอยู่ใช่ไหมเราจับมือเดียวเงี้ยอีกมือนึงมันจะเราไม่อยากใช้สองมือมันคือมันหนักหนักหนักแหละถือไปแรกๆไม่เมื่อยหรอกถือไปสักนาทีสองสามนาทีนะเริ่มเมื่อยละ ซึ่งมันมันน้ำหนักนะฮะแล้วก็พกพาเนี่ยคือแบบ เอ่อมันไม่ค่อยสะดวกนะฮะด้วย body แล้วก็น้ำหนักมันเนี่ยเวลาใส่กระเป๋าเงี้ยมันแบบ เอ่อหนักมากแล้วก็แบบคือผมจะบอกอย่างนี้มันเบียดไข่อ่ะเออนะครับผมใส่กระเป๋าแล้วมันเบียดไข่อ่ะผมไม่ไม่ happy เท่าไหร่นะครับผมนะก็ ก็ตัดสินใจว่าจะเลยค่ะเออก็คือแบบเป็นข้อเสียแล้วกันเออสำหรับผมที่ผมไม่ happy นะครับผมก็ประมาณสามข้อผมสรุปมาให้ประมาณนี้ก็ ใครที่ฟังข้อเสียแล้วนะครับผมแต่ยังเฮ้ยเหรียญมันมีสองด้านใช่ไหมถ้ามีข้อเสียมันก็มีข้อดีนะฮะมาดูข้อดีของเจ้าตัวนี้นะฮะ ข้อดีของมันเลยนะฮะ ด้วยสเปคที่คุณพ่อคุณแม่เทพในยุคนี้นะฮะก็คือ ซี พี ยู ของเขานะครับผมก็คือ Snapdragon แล้วก็กราฟอะไรของเขาคือมันเล่นเกมคือมันไหลลื่นชื่นมื่นอยู่แล้วนะฮะคือมันแบบร้อย สี่สี่ร้อยยี่สิบคือมันลื่นปรื๊ดคือแบบลืมโลกไปเลยคือผม happy มากนะครับผมเนี่ยผมจะลองมันมันก็ไม่เห็นอยู่ดีนะกล้องที่ผมถ่ายผมตั้งเป็นหกสิบเฟรมนะฮะมันอาจจะไม่เห็นนะครับผมแต่คือแบบ คือมันสัมผัสมันมันดีมากนะฮะเวลาเฮิร์ตของมันเนี่ยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เฮิร์ตเยอะนะฮะซึ่งแล้วเรื่องเล่นเกมผมไม่พูดแล้วกันนะเขารีวิวหมดแล้วคือผมก็กล้าการันตีว่าการเล่นเกมคือแบบมันหายห่วงสำหรับเจ้าตัวนี้คือมันจบแล้วทุกคนยกให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับผมสำหรับ ROG Phone สาม นะครับผมก็ ถามว่าตอนเล่นเกมเคยเคยมีหลุดมีอะไรบ้างไหมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่เกมที่ผมเล่นคือแบบมันเปิดเยอะแล้วมันเปิดจัดอะคือแบบมันดองมอนไว้อะหลายๆ wave แล้วผมไม่ยอมตีอย่างเงี้ยมอนมันก็เยอะเยอะเคยแบบ ผมทำอย่างเงี้ยประมาณ สองสาม รอบก็คือดองไว้ครั้งแรกไม่เป็นไรเอ่อพอลงเสร็จเงี้ยกลับมาลงใหม่อีกรอบประมาณ สามสี่ รอบไม่เป็นไรเพราะรอบที่สี่รอบที่ห้านี่แหละคือผมก็ดองไว้แล้วมอนมันขึ้นแบบเยอะเยอะมากอะคือแบบ เกมเอ่อ Cabal ไม่รู้ว่าใครเล่นหรือเปล่านะ Cabal Mobile แล้วคือผมเข้าไปในกรงอะแล้วแบบมันจะมอนมันจะเกิดทุกๆแต่ผมไม่ยอมเคลียร์มอนอะนึกออกไหมแล้วมอนมันเยอะมันก็เลยเด้งออกนะครับผมแต่ก็เป็นแค่ครั้งเดียวนะส่วน frame rate นี่ก็คือ ถามว่าเคย drop ไหมเคยนะแต่ว่า วันนั้นแบบผมเล่นหนักมากจริงๆนะถ้าใครไม่เล่นหนักเหมือนผมก็คืออาจไม่เจออยู่แล้วนะครับผมก็คือแบบผมเล่นแบบประมาณ สามสี่ ชั่วโมงไม่ใช่ สามสี่ สี่ห้า ชั่วโมงอะ คือแบบเข้าชั่วโมงที่ห้าอย่างเงี้ยเหมือนเครื่องมันก็เริ่มแบบไม่ได้พักอะไรเงี้ยมันก็มีแบบ frame rate drop มั่งนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเกิดแบบอยู่ๆเราแบบพักเครื่องไว้แล้วมาเล่นเงี้ยคือ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงคือไม่มีปัญหาเรื่อง frame rate ตกอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ ก็คือก็สเปคเนาะก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมผมบอกเลยถ้าผมก็กล้าพูดนะตั้งแต่ผมใช้โทรศัพท์มาเล่นเกมผมให้แม่ง ROG Phone สาม อันดับหนึ่งนะฮะ iPhone ไม่ต้องพูดถึงอะสู้ไม่ได้ฮะ iPhone นี่เครื่องร้อนคือ frame rate ตกนะฮะผมต้องเอาไปจุ่มน้ำแล้วนะฮะแต่สำหรับ ROG Phone สาม คือมันถึงร้อนมันก็มันอยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ยระบบระบายความร้อนมันก็คือ happy อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อ้อ ไอระบบไอ้นั่นอ่ะผมแทบไม่เคยใช้เลยนะคือแบบมันเกินความจำเป็นอ่ะไอเขาเรียกว่าอะไรนะระบบไอ้นั่นอ่ะของ boost มันอ่ะ boost การทำงานของ ซี พี ยู มันอ่ะคือแบบผมไม่ไม่ต้องใช้เลยนะเพราะว่าคือเกมต่อให้เกมไม่หนักแค่ไหนคือไม่ต้อง boost มันก็ไหวอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นแอปนี้แอปนี้นะครับผมก็สำหรับเล่นเกมของ ROG ทำมาก็คือแบบ boost เครื่องให้มันแรงขึ้นนะฮะซึ่ง มันก็ไม่นี่อยู่แล้วนะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะสิ่งสำคัญของ ROG ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบนี่มากเลยนะฮะผมซื้อเครื่องนี้มาผมยอมรับเลยนะฮะผมแม่ง เอาเอามาถ่ายรูปโดยเฉพาะนะครับผมนะฮะก็จะเห็นกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มันก็ต้องตั้งค่าเลยนะแต่ไม่มีใครเขามาเปิดไว้หรอกนะฮะแต่ว่าผมก็ จะเปิดให้ดูนะครับผมก็คือ จะใช้แบบว่าเวลาเรา จะโชว์อย่างเงี้ย แป๊บนึงนะผมขอมันต้องไปเปิดตรงนั้นด้วยผมปิดไว้นะครับผมเพราะว่าจะให้มันเอ่อ save แบตเตอรี่ที่สุดเออเอางั้นดีกว่า นะฮะผมเออ อ่านะครับผม อ่าแดงละนะ นะฮะก็ เนี่ยนะครับผมก็จะเท่นิดหน่อย คือแบบมันเท่ผมชอบมากนะผมแบบแม่งก่อนจะขายนะผมถ่ายรูปเก็บไว้มากคือผมแบบคือคือชอบอ่ะเออคือ feel feel ของแบบ gaming อ่ะคือยุคใหม่มันต้องมีอ่ะครับน้องๆเออนะครับผมก็คือ happy มากสำหรับเจ้าตัวนี้นะชอบนะครับผมมาเปิดไว้แล้วกัน นะครับผมก็แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้สักพักมันก็จะดับนะครับผมนะฮะ อ๋อเดี๋ยวนี้ บัวได้บอกข้อดีข้อเสียไอ้ นะฮะลืมอุปกรณ์นะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกทีหลังแล้วกันแล้วก็มาข้อดีข้อที่สองนะครับผมก็ ข้อที่สองก็คือ เรื่องสแกนลายนิ้วมือคือแม่งเป็นอะไรที่ชอบมาก iPhone แม่ง ทำไม่ได้นะครับผม iPhone สิบสองอันนี้ไม่อยากจะบูลลี่ iPhone เท่าไหร่นะแต่นี่ครับคือแบบสแกนลายนิ้วมือหน้านี่ก็สแกนไวเนี่ยมองปุ๊บแม่งเปิดปั๊บผมไม่ทำอะไรเลยคือความไวนะผมว่าไม่แพ้ iPhone เผลอๆไวกว่ามันเทียบมันสัมผัสไม่ได้จริงแต่คือมันมันไวมากนะฮะผมกล้าพูดว่าไม่แพ้ iPhone นะครับผมนะฮะต่อโปรมง Pro Max อะไรก็ก็มาเลยนะฮะเออเล่นเกมบางเกมผมพูดตรงๆนะ iPhone แม่ง iPhone สิบสอง Pro Max อย่างเงี้ยน้องผมแบบไปใช้มามันยังหลุดเกม Cabal ที่ผมเล่นนะบางเซิร์ฟอะไม่ใช่บางเซิร์ฟดีบางดันมันยังหลุดเออแต่แต่คือ ROG คือมันไม่มีปัญหานะครับผมคือกินนิ่มอยู่ในเรื่องเล่นเกม แล้วเรื่องความไวก็กินอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยดูดินะฮะแล้วก็เรื่องสแกนแรงลายนิ้วมือคือผม happy มาก ดูดิคือแบบโอ้โหโคตร happy อะสแกนลายนิ้วมือผมบอกเลยคือแบบ นะ iOS มึงเอาใส่เข้ามานะครับผมนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้คือแบบมัน happy เรื่องสแกนลายนิ้วมือมันทำให้ได้เปรียบมากแล้วมันไวมากนะครับผมแล้วก็ ข้อดีเอ่อเอ่ออีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่สามก็คือเรื่องของแบตแบตค่อนข้างแบบคือน้ำหนักมันเยอะนึกออกไหมข้อเสียคือน้ำหนักเยอะจริงแต่แม่งข้อดีคือแบตเยอะเยอะมากสำหรับคนที่แบบไม่อยากพก power bank ไปทั้งทำงานทั้งวันแล้วเล่นโทรศัพท์หนักคือ ตัวเนี้ยผมรับประกันว่าอยู่แบต หกพัน มิลลิแอมเท่าไหร่เนี่ยผมจำจำไม่ได้ก็ข้อมูลเบต ปกติที่มีขายในตลาดเนี่ยนะครับผมคือมัน แน่นอยู่แล้วเรื่องแบตเตอรี่คือกินขาดแล้วคือแบบคุณถ้าเป็นคนรำคาญเรื่องการชาร์จหรือไม่สะดวกการชาร์จหรือพวก power bank คือแบตตัวนี้แม่งอยู่เลย นะครับผมนะฮะทีเดียวจบนะฮะก็ ข้อดีของมันที่ผมชอบนะครับผมแล้วก็ การถ่ายรูปอันนี้มันแบบถ่ายแล้วมันจะแต่งให้เลยเนาะ Android ไม่รู้เป็นทุกอันหรือเปล่าแต่สำหรับ ROG ผมผมชอบมากถ่ายรูปแล้วแบบ คือแบบไม่ต้องแต่งอะไรเลยแบบ iPhone เนี้ยมันต้องเอาไปแต่งนึกออกไหมแต่ ROG คือไม่ต้องแต่งเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอปิดไฟแล้วนะ นะฮะ ส่วนตัวนะผมใช้งานเนี่ยไม่ค่อยหนักนะครับผมก็ เดี๋ยวบอกก่อนว่าข้อดีก็ประมาณนี้นะครับผมก็ก็รู้ๆนะข้อดีสำคัญของคนคนที่เหมาะ อันนี้ผมบอกไปหรือยังนะว่ามันเป็นเอ่อ ROM Sentence นะครับผมก็คือมันจะ เป็นเอ่อของ ROM จีนนะครับผมครอบมาด้วย ROM จีนระบบบริการจะออกจีนแต่ถามว่าใช้งานได้เหมือนเครื่องไทยไหมใช้ได้เหมือนไทยเหมือนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะเรื่องพิมพ์เรื่องอ่านเงี้ยคุณต้องแบบเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนึกออกไหมแล้วอ่านอย่างเงี้ยแต่เวลาพิมพ์เงี้ยคุณก็โหลดแป้นพิมพ์ภาษาไทยมาได้ไม่มีปัญหาใช้งานได้ปกตินะครับผมก็ ส่วนตัวไม่ไม่ไม่เจอปัญหาอะไรนะใช้เครื่องนี้มาก็อย่างที่บอกปัญหาก็คือเนี่ยไอ้ข้อเสียที่ผมบอกไปน้ำหนักกันน้ำเนี่ยผมเป็นคนซุ่มซ่ามผมก็กลัวนะครับผมนะฮะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเครื่องหิ้วเนาะมันราคาค่อนข้างถูกนะครับผมก็เดี๋ยวจะใครสนใจก็ทักมานะครับผมก็เป็นการรีวิวก่อนขายของนี่ก็อาจจะได้ feel เหมือนใหม่เลยนะคือแบบซองแบบแม่งยังยังอยู่เลยเดี๋ยวจะทำให้เหมือนแบบ คุณซื้อใหม่มากที่สุดเท่าที่จะซื้อได้อุปกรณ์ครบเกือบทุกชิ้นนะครับผมนะฮะอาจจะมีแผ่นสติกเกอร์อะไรเงี้ยเนี่ยที่มันหายไปอันนี้เนี่ยดูดิชิวของไอ้อะแดปเตอร์ยังอยู่เลยนะฮะก็เหมือน เขารีวิวกันเลยนะฮะสายชาร์จผมชอบสายชาร์จมากเลยแม่ง iPhone เมื่อไหร่จะทำมานะฮะบูลลี่แต่ iPhone นะครับผมนะก็คือเป็นสายถักคือแบบ happy very good นะครับผมนะฮะก็มีเอ่อไอเขาเรียกว่า หูฟังที่เสียบเปลี่ยนหูฟังนะครับผมแจ็คมันมาให้ด้วยนะครับผมก็เหมือนทั่วไปแหละคุณดูเขารีวิวยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับผมกล่องอ๋อไอ้นั่นอยู่ไหนวะผมเอาออกมา ก็คือกล่องมันก็เนี่ยฮะสภาพกล่องก็คือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ต้องห่วงอ๋อนี่ไงเข็ม นะครับผมก็อยู่นะฮะอ่าครบนะฮะอ่าเคสอันนี้เคสนี้แถมมากับตัวกล่องส่วนเคสนี้เดี๋ยวผมจะแถมไปให้นะครับเคสนี้มันจะเป็นซิลิโคนมันจะกันดีกว่า save เครื่องมากกว่าเคสตัวเครื่องให้มามันค่อนข้างกันไม่ค่อยได้แต่ก็แถมไม่ให้นะครับผมมันแทบไม่ได้ใช้เหมือนกัน นะครับผมจะใส่เก็บไว้ก่อนก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจเครื่องนี้ติดต่อหรืออยากให้ดูตรงไหนก็ทักมาคุยได้นะครับผมนะราคาผมราคาขายมาตรฐานอยู่แล้วนะครับของมือสองนะครับผมก็ สอบมาไม่ได้สำหรับคนที่อยากได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนฮะนะฮะใช้เล่นเกมอย่างเดียวเชื่อผมแม่งคุ้มนะฮะราคาแบบเกินคุ้มนะฮะสำหรับเจ้ามือสองและแถมเป็น ROM จีนโคตรถูกนะฮะผมยังไงก็ติดต่อมาได้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย